สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับรายการจากวันมีครับวันนี้เราจะมาโปรโมท channel ฮะ พอดีผมไม่อัดในโทรศัพท์นะครับ เพราะแบบมันไม่ดีอ่ะ เนี่ยฮะ เรื่องเข้าเรื่องกันเลย นี่ช่องเพื่อนผมอะช่อง koonbamza Channel ครับ นี่คือคลิปเขานะ นี่ อันนี้เขาก็เคยโปรโมทช่องผมแล้วก็ช่องเพื่อนผมอีก เนี่ยหมดเลยเพื่อนผมนะ นี่ อ่าน ให้คุณผู้ชมกล้องโฟกัส มา ก็คุณผู้ชมดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเพื่อนผมและช่องผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนผมและช่องผมด้วยนะครับ ขอกล่าวสวัสดีทุกท่าน เอ้ย <laughs> ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย คลิปบ๊ายบาย